สวัสดีครับ JT ฟาร์มครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่อ่าชัยวัฒน์ฟาร์มครับผมไปไปไป่ไปดูไปดูนี่ไง
นี ไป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 ชัยวัฒน์ฟาร์ม
นี่พี่เน่งพี่เน่งเนี่ยเจ้าของ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
นี่เจ้าของฟาร์มครับผม เนี่ยของชัยวัฒน์ฟาร์มเห็นไหมครับผมโอ้โห
ครับสวัสดีครับ นี่ครับ
อันนี้เป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างในการทำฟาร์มเด้อถ้าใครอยากจะได้แบบว่า นี่เห็นไหมเขาจะมีชื่อฟาร์มใส่เลยชัยวัฒน์ฟาร์มฟาร์มนกกระจอกเทศ
อ่านกกระจอกเทศ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าไม่ใช่จังหวัดสุรินทร์นะ
อืม
อันนี้จังหวัดโคราชครับผม
อืม
ใครอยู่ใกล้เคียงก็สามารถเข้ามาชมได้เนาะพี่เหน่งเนาะ
ครับได้ครับ
หรือว่าอยากได้ลูกพันธุ์ก็สามารถติดต่อกับพี่แกได้เลยเดี๋ยวใส่เบอร์โทรไว้อยู่ใต้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะ
ครับ
อืมเดี๋ยวเรามาดูบริเวณ
ต้นไปดูในเดชยาย่าครับ
บริเวณบริเวณรอบนอกนี่นี่พระเอกของเราครับผม พ่อพ่อพันธุ์ไบอันกับแม่
ยิน
มันนี่
อันนี้
นี่กับแม่บันนี่โอ้โหนี่ไข่ดีมากเลยนี่นี่มาดูตูดนกนะครับนี่ นกตูดตูดสมบูรณ์จะเป็นลักษณะนี้เลยครับ เป็นตัวยูเลย นี่ นกสมบูรณ์นะตัวยูเลยกระบอกหำก็อย่างนี้ครับ นกอายุได้ อันนี้มีเชื้อทุกใบเลยเนาะพี่เหน่งเนาะ
ครับมีทุกใบครับ
ยี่ห้าใบก็คือแบบเชื้อแน่นๆเลยอ่ะไม่มีแบบว่าไม่มีเชื้อเลย
ยี่ ยี่ห้าใบเสียใบเดียว
เรามาชมคู่นี้ครับผมณเดชน์กับยาย่าครับ อันนี้ก็
ดาราดารา
จาก JT ฟาร์มเราเรามาส่งไว้นะครับผม JT ฟาร์มคู่นี้ก็จะเป็นนก โอ้โหทำไมตัวโตแท้
โตมาก
นี่แหละ แปดเดือนครับ
ยิดจำได้ไหม
นกแปดเดือน
ใช่
อู้
แปดเดือนได้ไหมที่เรามาส่งไว้ โอ
โอ้โหย
ตอนมาส่งตอนสี่เดือนครับ
้
โอ้ย
ตอนนี้ได้แปดเดือนแล้วครับ
ใหญ่บึก
อุ้ย
ตัวใหญ่มากนะเดชน์ยาย่าตัวใหญ่มากนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ณเดชน์ยาย่า ทำไมทำไมพี่เหน่งเลี้ยงนกได้ใหญ่มากเลยอ่ะ
เอา
แข็งแรงด้วย
อืม
ตอนเช้าเนี่ยวิ่งไปนู่นน่ะวิ่งเล่นกันโอ้โห
โอ้ คู่นี้แปดเดือนเหรอ
ครับแปดเดือนครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่านี่ครับ พี่น้องเบิ้งครับผมนี่นกแปดเดือนครับ
ดูตูดนะครับ
ผมเบิ้งนกแปดเดือนโอ้น้ำหนักร้อยร้อยได้แล้วตัวนี้ร้อยเลยนะนี่
เนี่ย
เกือบ
นี่
แปดเดือน
เกือบเกือบแล้วค่ะ เกือบ
ไม่เกือบละเกือบเอ้ยร้อยเลยแหละร้อยร้อย
ถึงค่ะป๊า
up แล้วตัวนี้ก็โอ้
สูงด้วยครับ สูงใหญ่
อ๋อตัวนี้ ตัวนี้เป็นเป็นลูกตอนตอนเด็กเนาะตอนเด็กมันจะเป็น
ตอนเอามาสามเดือน
ใช่ตอนเอามาจากเราเป็นสามเดือน
สามเดือน
แต่ว่าตอนอยู่กับผมหนึ่งเดือน คือเขาจะเป็นอ่าขนสีออก
ติดขาว
ขาวครับพี่เหน่งแกเอามาลุ้นว่าจะได้ลูกเผือกไหมจะได้เผือกไหมถ้าได้เผือกก็ถือว่าโชคดีครับ
อือฮึ
แต่ที่แน่ๆคือหุ่นนี่ โอ้โห มันคอน้ำเงินหรือว่าคอแดงเนี่ยกี้ทำไมมันใหญ่แท้
น่าจะไปน่าจะ
ก็น่าจะ
ดูดูดูความสูง
ไปทาง น่าจะไปทางแดงความสูง
ดูความสูงอันนี้ร้อยเจ็ดสิบแล้วเนี่ยผมสูงร้อยเจ็ดสิบ
แล้วก็สูงก็สองเมตรเลยครับ
จะสูงจะสองเมตร
นี่สองเมตรอ่ะ
อ่าฮะ
เนี่ยนกแปดเดือนนั่นนี่ครับ
สุดยอด
โอ้โหชัยวัฒน์ฟาร์มทำไมเลี้ยงนกได้
เลี้ยงนกได้ใหญ่มาก
เอาจริงๆอันนี้ไม่ได้ยอนะ
ครับ
นี่
ใหญ่บึก
เลี้ยงนกได้แบบ
มือใหม่หัดเลี้ยง
ด้วยเนื่องด้วยสายพันธุ์ด้วย ตัวนี้เป็นสายพันธุ์นำเข้าจากเวียดนามนะครับ ตัวเนี้ยต้องบอกตรงๆว่ามันมันมีเชื้อเผือกก็ต้องรอลุ้นอีกตอนปีตอนถ่ายขนเนาะ
ครับใช่ครับ
อืม
ตอนถ่ายขนอีกทีนึงอ่ ช่วงนี้ช่วงสังเกตพฤติกรรม
แต่น้องก็ไม่ดุนะเนี่ย เอามาเข้าเข้ามาใกล้ก็ได้เนี่ย ไม่เป็นไร
ไม่ดื้อเลยครับ แต่ก่อนมาแรกๆโอ้โหวิ่งรับทับใหม่เลยเดี๋ยวนี้ไม่ดื้อเลยครับ
อ่าพี่เหน่งพยายามเวลาเข้ามาเนี่ย ใช้พวกหญ้าเนาะเวลาทำให้มันสัตว์มันคุ้นอ่ะ เราจะใช้แบบหญ้าที่เขาเคยกินอ่ะ
ครับ
เพราะว่าพวกนี้มันล่อได้แล้วไงถ้าถ้าสมมุตินะในกรณีนกนกที่มันไม่เชื่องอ่ะ
นู่นมาแล้วพี่ทัศน์
อ่า ถ้านกมันไม่เชื่องอ่ะ เราจะล่ออย่างนี้นะครับผม
ครับ
ถ้านกไม่เชื่องนกเข้ามาใหม่อ่ะ อันนี้จะทำทำอย่างเงี้ยเป็นการทำให้นกมันเชื่อง แต่ถ้าอยู่กับพื้นดินเขาจะไม่ค่อยจิกหรอก อืม แต่ถ้าว่าเอามาใส่กับมือเราเนี่ย ลักษณะนี้ครับ ผม ดูนกแปดเดือนครับ
สูงกว่าคุณมากเลยนะคะ
โอ้โหใครอยากได้สายพันธุ์ดีๆเนี่ย ติดต่อกับชัยวัฒน์ฟาร์มได้เลยนะเนี่ยโอ้โห
เนี่ยนกแปดเดือนครับ
สุดยอดเลยอ่ะ
ซื้อมาจากพี่ทัศน์นี่แหละครับ JT ฟาร์มฟาร์มนกกระจอกเทศ
ขอให้เครดิตอีก <laughs> กำลังจะอุตส่าห์ปล่อยเครดิตให้นะเนี่ย
ซื้อมาจาก JT ฟาร์มฟาร์มนกกระจอกเทศนี่แหละครับ
นานๆนานๆเรากลับมาเยี่ยมครับผม
ซื้อมาจากเสี่ยทัศน์ส่งขาดนี่แหละครับ
โอ้โห
ใบอันมันนี่ก็โอ้ทับยังเก่งเลยครับ
อันนี้อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้
ครับไอ้นกตัวเมียครับ
ใช่
ตัวนี้ตัวเมีย
ตัวเท่ากันเลย
นั่นแหละที่ผมบอกพี่ทัศน์ที่เขาปีนตะข่ายอะนะ
อ่า
โอ
ครับ
กระโดดเชือกอะนะ
้
กระโดดเชือก
มี
นั่นแหละขานั่นน่ะ
เก่ง
มีแผลนิดหน่อย
ดื้อ
ช่วงนี้นกนกแปดเดือน เป็นนกที่สังเกตยากนิดนึง แต่ข้อสังเกตก็จะมีตรงตรงนี้ตรงนี้กับปาก ปากก็ยังดูดูยากครับผม แต่ตัวนี้จะเป็นปากออกออกดำละนี่ ปากออกดำตัวนี้ปากออกแดงครับ
จะเป็นตัวผู้
อันนี้เราดูเบื้องต้นแล้วก็เกล็ดหน้าแข้งครับ
หน้าแข้ง
ถ้าเกล็ดหน้าแข้งลักษณะนี้จะเป็นตัวผู้ครับ แต่ของตัวเมียจะเป็นลักษณะนี้ ก็เหมือนไก่ครับ เวลาดูแข้งก็คล้ายๆกันครับผม ขึ้นอยู่กับความชำนาญนิดนึง แต่ข้อนี้ก็เออคู่นี้ก็ผู้เมียอยู่แล้ว
ตอนนั้นพี่พี่ตอนนั้นซื้อจากพี่ทัศน์มา
ตัวน้อย
ตัวณเดชน์
อืม
น้อยกว่ายาย่านะแต่
ใช่
โอ้ต่อไป
นี่ตัวเท่ากันแล้ว
พวกนี้เขาจะโตทันกันเป็นเนี่ยเดี๋ยวเป็นปีหรอก
ต้อง ต่อไปต้องต้องมาอ่า มาดูสูตรอาหารของชัยวัฒน์ฟาร์มนะ ถ้าเลี้ยงนกได้ขนาดเนี้ยเนี่ยครับ
นี่ใบอันมันนี่
แม่แม่แม่มันนี่เขาก็ยังอยากเล่นอยู่ครับผม นกกระจอกเทศถ้ามันไม่เชื่องลักษณะนี้แหละครับ ผมเดี๋ยวเขาก็เชื่องเองให้ให้จิกกับมือไปเรื่อยๆ
มาลุกมา
ตัวใหญ่มาก
มาลุกมา
อืม พูดถึงว่าเนาะถ้าประมาณนี้อ่ะโอ้โหคิดตัวเล็กไปเลย <laughs> คิดตัวเล็กไปเลย สวยสวยสวย
ฉันยังอุ้มเธออยู่เลยนะ รอบที่แล้วนะอืม
สวยสวย ขอให้ได้เป็นเผือกเด้อพี่
โอ้ถ้าเพื่อนนะพี่ทัศน์รับรอง
อืม ขอให้ได้เป็นเผือก ถ้าลูกออกมาสีขาวเนี่ยโอ้โห
ยิ่งก็ ยิ่งก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
อื
ยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่อ่ะ
ม แจ็คพอตเลยล่ะ
ถึงถึงงั้น
ขอให้พอเผือกเถอะนะ
ถึงถึงอย่างนั้นเราก็ทำพันธุ์ได้อีก เพราะว่านกเผือกก็ตอนนี้ในกลุ่มหลาย
ครับ
ๆ กลุ่มยังต้องการราคายังค่อนข้างสูงอยู่
มันหายากไงนกเผือก
ใช่ นกเผือกยังเป็นราคาสูงอยู่
ครับ
มาแล้วครับมาแล้วโอ้สวยสวยสวย นี่นี่แหละ ถ้าถ้าเราไม่ตีเขาไม่เนี่ย เราก็คุยกับเขาดีๆครับ ผมนกพวกนี้มันรู้ภาษานะ
ดูตูดก็เด็กตันเปี้ยเลยนะ
อืม
ดูสวย
อืม
ขอบขนน่ะ ยังออกเป็นสีขาวนะ
ใช่
ขอบขนอ่ะ ขอบขนตัวนี้ออกขาวเด่นเยอะเลย เพราะขนธรรมดาไงขนธรรมดาคนคนธรรมดายังยังออกเป็นแบบมีมีวงขาวไง
อ่า
อืม
ขอบล่างขอบล่างเขายังออกขาวอยู่
ตัวนี้นะ ครับ ด้านบนอ่ะ ปกติมันจะเป็น
ขอให้ออกมาเผือกเถอะนะ
ก็รอลุ้น
มาลุ้นน่ะ
ถึงไม่เผือกก็ได้ลายก็สักตัวก็ยังดีนะพี่หนึ่ง
ใช่ถ้านกลายก็ดี
นกลายก็
ใช่
ถ้า
โอเค
ลายลายก็สวยนะ
นกลายก็โอเคอยู่ครับ
ลายสักห้าสิบห้าสิบมีผสมอืม
ใช่ นกลายก็หายากนะ นี่ผมก็ให้อาหารให้ให้หัวอาหารให้ลำกลาง
อ่า ตอนนี้แปดเดือนก็ดีไม่ดีนะ ดีไม่ดีอยู่ที่ประมาณ ปีปีหกเดือน ปีเจ็ดเดือนสองปีเริ่มไข่ละ
ใหญ่ เริ่มเป็นขันเริ่ม
ใช่ น่าจะได้
ใช่
เป็นสัตว์
เพราะนี่เขาได้แปดเดือนเลยครับ
อืม
ครับเพราะว่าเพราะว่านกพวกเนี้ย
ได้แปดเดือน
ถ้ามันถ้ามันหนึ่งอยู่ถูกที่อาหารถูกที่แล้วก็คือมันสมบูรณ์หมดทุกอย่างอะ
ปีเท่าไหร่นะคะปีเท่าไหร่นะ
ปีครึ่ง
ปีหกปีเจ็ดเดือน
อ้าวไม่ใช่ว่าสองปี
อ่าทุกวันนี้ปีหกปีเจ็ดเริ่มไข่แล้วครับ
มันแล้วแต่การเลี้ยงดู
บางเจ้าหกปีหกเดือนปีเจ็ดเดือนเริ่มไข่แล้ว มันสงสัย สงสัย
อันนี้ก็เชื่องเชียง
เออสุดยอดอ่ะ
นี่นี่ผมกล่าวว่าเดี๋ยวเดี๋ยววันข้างหน้าผมจะขยายคอกไปนู่นให้มันยาวไปนู่นไง
อื
อ๋อ
มัน
ม
ครับครับ
ยาวไปถึงตัวนู้น
ให้มันยาวไปถึงนู่นเลย
ให้มันถึงนั่นเลยครับ
มันคราวนี้มันคอกมันจะเท่า
ถ้า
อืม
กันสามสิบเมตร
ถ้าถ้า
ครับ อ่าช่วงช่วงอีกประมาณสักปีหนึ่งก็
ถ้ามันใหญ่มาก ครับจะขยายคอก
ใช่
น่าจะเอาตัวนี้ออกได้แล้ว แต่ถามว่าตัวนี้ออกได้ไหมก็ออกได้แล้วนะแต่เขาก็ชินกับการนอนตรงนี้แล้วเนาะ
ใช่ผมก็จะเอาออกเลย ครับ
ครับ
ก็ดีพี่ เพราะว่า
มันชินนอนตรงนี้
อ่า ให้มันนอนตรงนี้ไปเลยใช่
มันดูแลรักษาได้ง่ายนะพูดถึงว่า
นี่กะว่าเดี๋ยวแล้วปี
ถ้า
อืม
หนึ่งผมจะเอาอันนี้ออกแล้ว
นกไม่โดนฝนขนจะสวย
ใช่ ใช่นกไม่โดนขนไอ้ฝนเนี่ยจะเป็น
เราดูแลให้มันแบบนี้มันดี
เพราะว่าก็ก็อย่างที่บอกถ้ายังไม่ถึงปี
อย่างนี้ อืม
นี่ถ้า
ใช่
ถ้าฝนคือไล่เข้าคอก
อากาศครึ้มผมปิดเลยนะ
นั่นแหละดีแล้ว
เลยขังเลย
ดี
แหละพี่
ผมปิดเลยผมไม่โดนฝนเลย
เพราะว่าเพราะว่าเราก็ดูแล
เพราะว่าเพราะว่า
อย่างดี
ใช่หนึ่งหนึ่งขนเขาจะสวย เพราะว่าสารอาหารมันครบทุกอย่างแล้วเขาจะไม่กี่ขนกันเลยคนคนจะสวยเลย
อืม
อืม
เนี่ย อันเนี้ย อันนี้ถึงเวลาปุ๊บพออากาศครึ้มๆผมก็แกะเชือกตัวนี้ออกเอาตัวนี้มาปิดตัวนี้
พอพอคุ้มอ่ะพี่เหน่งเอาเข้าคอก
ค่ะ
ปิดตัวนี้ผมก็เอาเชือกมัดเลยไม่ให้เขาออก
เลยเหรอ
อืม
อืมฮึ
ครับ
นก
เพราะว่าถ้าครึ้มปุ๊บผมไม่ให้ออกเลย
นกแปดเดือนมีเจ้านี้แหละกำลังจะทำได้อีกละ
เนี่ยนกแปดเดือน
ปีหนึ่งนี่โอ้โห ไม่ต้องห่วงเลยอ่ะ
ก็เอามาจากพิชัดนกนกสี่เดือนเอง
อืม
สี่เดือน นี่ได้แปดเดือนแล้ว
ใหญ่มาก ยอมเลยว่าใหญ่
ใหญ่ใหญ่ไว
มันเท่ากับแม่พันธุ์แล้วน่ะ
ใช่
เนี่ยแปดเดือน
หุ่นหุ่นเป็นเป็นแม่พันธุ์ได้แล้ว
หุ่นแม่พันธุ์แล้วน่ะ
มันถ้าถ้ามันได้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สูงเท่ากับคอแดงอ่ะ
ใช่
โอ้เวลาขนมันฟูมันป่องมัน
ตัวยุ่มใหญ่มาก
ใช่
มันบินอ่ะโอ้อย่างงามเลย
ร้อนร้อนพี่อากาศร้อนร้อน
อืมอย่างงามเลย
อากาศร้อนร้อนนี่จะสวยมาก
ตอนตอนเช้านู่นมันวิ่งมานู่น
เนี่ยมันโชว์ปีก
วิ่งแล้วก็หมุนหมุนลำกันอยู่นั่นแหละวิ่งเข่าวิ่งออกวิ่งเข่าวิ่งออก
อืม ถ้ามันเข้าได้ เอาเอาเกลียวเกี่ยวหญ้าพี่มาเกี่ยวพวกเนี้ย
เดี๋ยวรถมาตัดเอาเอาเอาให้ให้เขาตัดไปรอบนึงมันฝนมันมาเลยขึ้นใหญ่
นี่ นี่ผมตัดไปแล้วรอบหนึ่งนะเนี่ย ฝนมันมานี่เดี๋ยวแท่งเขามาตัดอีก
เกี่ยวเกี่ยวแล้วเอาเข้าเครื่องบดอ่ะ
ครับ
อาหารให้กินได้อีกนกพวกนี้กินได้แล้วนะ
ใช่ไหม ครับ
อืม
แต่ให้เขาจิกกินอ่ะ เขาไม่ค่อยหรอกพี่
ใช่เขาไม่จิก
ใช่
ใช่
อืม
เรา
จะไม่ไม่
เขา
เรา
กิน
ไม่จิก
เราให้เขาอย่างเดียวไง
ใช่ บางคนเขาบอกว่าโอ้ยหญ้าหลังบ้านเยอะมากอยากได้นกกระจอกเทศไปเลี้ยงเพื่อที่จะ
จะกิน
นี่โอ
มันไม่จิก
้ยหมดเสร็จ
ไม่จิก
มันไม่จิกไม่จิก
ครับผมนกอ่ะ
ไม่เตียนให้หรอกค่ะ
ใช่
นี่ผม
ว่าต้องเป็นวัวหรือว่าควาย
นี่ผมก็ตัดไปแล้วชุดหนึ่งนะเนี่ย
ตัดไปชุด
อืม
ตัดไปแล้วชุดหนึ่งนี่โดนฝนมา
ชุดหนึ่ง
นี่มันเพิ่งหยุดฝนนี่สองสามวันนี่แล้วฝนตกตลอด
อืม สวยมาก ตาสวย
เนี่ยแปดเดือนนี่ด้วยตัวยังใหญ่
เพราะมันชินกับการเราหาให้เขากิน
ใหญ่
ใช
ไงอย่างนั้
่
ใช่
นเขาเลยไม่จิบ
เวลาจับอย่างนี้พวกนี้เนี่ย ปกตินกคอดำเนี่ยอย่างนี้เลยนะถ้าพวกคอน้ำเงินคอแดงเนี่ยอย่างนี้เลยต้องต้องโอบหลังอย่างนี้เลยเพราะว่ามันตัวสูง
ครับ
ต้องเขย่งโอบ
นี่คิดดูอ่ะ
ต้องต้องเขยงใส่
อะ
ขายาวคอยาว
เลย อืม
น่องนึ่งแข้งขาขายาวดูอะคอก็เดินถึงไม้อันที่สามอะ
จะใหญ่กว่ารุ่นที่เอามา
มันจะใหญ่กว่าพวกนี้แล้วเนี่ย
ใหญ่กว่า
ตัวใหญ่กว่า
ใช่
ใหญ่กว่า
แต่แต่นกพวกนี้มันจะยืดเร็วเด้อ เวลามันยืดยืดยืดแล้วถึงเวลาเป็นสัตว์ปุ๊บมันจะ drop เหมือนตัวเมีย
อืม
พอมันเริ่มให้ไข่
เนี่ยตอนแรกอะมันมีแค่เหล็กอันนี้ไงพี่ทัศน์
อืม ครับ
แล้วมันมายืนตรงเนี้ย
เอามันไม่อยู่
ตัวมันกระโดดออกผมเลยมากั้นอีกเขา
เลยกัน มันสูงขึ้นไวไง
เฮ้ยมันสูง
ใช่ใช่
เพราะเพราะ
อ๋อ
สูงไว
พื้นเราไปเขาแล้วมันสูงไงคะ
ปลายคอกสูงอืม
เฮ้ยมันกระโดดออก
อันนี้
อันนั้นเหมือนกันไม้ทาก็ต้องเอาให้สูง
อันนี้อันนี้เป็นหัวอาหารอะไรครับเนี่ย
อ่า อันนี้นะครับ
มีหญ้า
อ่า ผมให้ลำกลางแล้วก็หัวอาหารของไอ้เซนตาโก
อ๋อ เบตาโกเป็นเป็น
ของอ่า
อันนี้อันนี้
ไก่เล็กใช่ไหม
440 ครับ
เล็ก
440
สี่สี่ศูนย์ไก่เล็กใช่ไหมพี่
ใช่ไก่เล็กครับ
ไก่เล็กอยู่
ถ้าของเซนอ่าเซนตาโก 495 จะเป็นของนเด็กไอของไอ้ไบอันกับมันนี่ครับ
อืม บึกด้วย
เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เนื่องด้วยอาหารดีแล้วก็ความสมบูรณ์เนาะบริเวณน่ะ บริเวณก็คือแบบมีพื้นที่วิ่งเล่นเนาะ
ใช่ค่ะก็ทุกอย่างมันก็จะอยู่ที่การจัดการของแต่ละฟาร์มว่านกจะออกมาสมบูรณ์ได้มากแค่ไหนดูพื้นที่ดูเรื่องอาหารดูทุกสิ่งอย่างพวกนี้มันเป็นปัจจัยร่วมกัน
ก็เอาง่ายๆใช่ มัน มันขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงด้วย อืม นกแทบไม่เป็นพยาธินะ ถ้าแบบเนี้ย ดูแล้วนกเต็มเต็มดี เต็มสวยสวยคู่นี้สวยมาก คู่นี้สวยเลี้ยงนกได้โอเค
เก็บจะไม่ได้เลยตอนแรก
เดี๋ยวจำไม่ได้เลย
ยังไม่ได้มาเลย
ก็ตอนเอามาแค่กับป้อเดียวเนาะ
เก็บไม่ได้
ใช่ตอนเรามาตัวนิดเดียว
หน่อยเดียว หน่อยเดียว
อ่าโอเค ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามชัยวัฒน์ฟาร์มด้วยนะครับผมอยู่ที่อ่าโคราชอำเภอเมืองเลยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
อยู่ในอำเภอเมืองเลยใครอยากได้ใครอยากมาดูก็พิมพ์ว่าชัยวัฒน์ฟาร์มก็ได้นะครับผมน่าจะทำหมุดไว้แล้วแหละ อืมปักหมุดมาเลย
อือฮึ
โอเค